สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ <laughs> มาวุ่นกับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการป้องกันการกำจัดพวก เชื้อไวรัสโควิดตัวนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็ มันมีสินค้าออกมาเยอะครับตอนนี้นะครับ แต่ว่า นะครับ ไอ้เรื่องชุดเนี่ย PPE นะครับ มันมีหลายเขตหลายมาตรฐานเนาะ ถ้า คิดว่าเราจะไปซื้อ ไปให้หมอนะครับ หรือ พยาบาลนะครับ มันก็มีอยู่2เขตนะครับ คือ คุณภาพมันจะแตกต่างกับตัวนี้มากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ประมาณ 400-500 บาท ถ้าเกรดที่ใช้สำหรับหมอนะครับ ราคามันจะสูง ขึ้นไปประมาณคือ 800 ขึ้นนะครับ คือเนื้อผ้ามันก็จะไม่ค่อยมีรู อันนี้ถ้าใช้ทั่วไปเนี่ยประมาณ 400 กว่าบาท นะครับ มันจะมีรูพุน ดูหรอคำว่าไม่รูพุนว่าเชื้อโรคมัน จะเข้าไปได้ แต่ชุดนะครับ ถ้าได้600ขึ้นไป600อันนี้ก็คือใช้ กับพยาบาล กับคนที่ไม่ได้คุกคีกับ คนไข้เท่าไหร่ ไม่ได้สัมผัสกับ คนไข้คนป่วย มันจะใช้ เกรดสำหรับ คนทั่วไป ในสถานพยาบาลนะครับ ส่วนหมอที่ใช้กับหมอที่สัมผัสกับ ผู้ป่วยโดยตรง นะครับ มันก็จะมีเกรดสูงขึ้น ซึ่งมันจะไม่มีรูนะครับ มันจะไม่มีรูเลย คือ กันน้ำได้ดีนะครับ ความชุ่มความชื้น แต่เวลาใส่มันจะอบหน่อย อบอ้าวนิดนึง นะครับ ผมว่าถ้าจะซื้อไปบริจาคหรือซื้อ อะไรให้หมอ หรือพยาบาลใช้ก็แนะนำนะครับ ก็เลือก สินค้าที่มีมาตรฐานสูงหน่อยนะครับ ถ้าเราไปดูราคาเนี่ย ราคามันก็บอกถึงประสิทธิภาพต้นทุนอยู่แล้วว่า สินค้าถูกราคาไม่ว่าถูกนะสินค้าที่ราคาค่อนข้าง คนทั่วไปสามารถซื้อได้ 400-500 บาทเนี่ย ก็ ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับจะไม่ดีเท่าที่ควร มันก็ขายทุกอันนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะ เอาให้กับ พยาบาลหรือหมอหรือผู้ที่ สัมผัสกับผู้ป่วย นะครับก็ใช้อีกเกรดหนึ่งแล้วกัน เพื่อนผมก็เป็นหมอหลายคนอยู่เขาบอก อยากได้บางที ส่วนใหญ่ก็อยู่ นะเป็นหมอที่สัมผัสกับคนไข้จะตัวบางทีสัมผัสกับเลือดอะไรพวกนี้ ก็เห็นใจนะบางทีคนที่เป็นหมอ มันมีชุดที่ ราคา 1,200 นะตอนนี้ศิริราชเขาก็จองไว้แล้ว ยังจองไว้ คือมัน การเชื้อโรคได้ดีมาก ครับ คือไม่มีรูพรุนไม่มีอะไรเลยการปกปิดอะไรเงี้ยอย่างเนี้ย400 กว่าบาท เนี่ย400 กว่าบาทก็มีรูพรุน ครับค่อนข้างจะมีรูพรุน ถ้าอีกเกรดหนึ่งก็คุณภาพ แตกต่างกันอันนี้มันแค่ชั้นเดียว นะครับ น้ำหนักก็จับแค่ดูน้ำหนักก็รู้ว่า ของ สินค้ามีประสิทธิภาพยังไง นะครับ ก็แนะนำนะครับพอดี เขาบอกว่าถ้าเอาของแบบนี้ไม่ใช่หมอพยาบาลเขาไม่ได้รังเกียจนะครับแต่ว่าบางทีแบบว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าบางที เอาไปให้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันบาง นะครับถ้าเราเอาไปใช้ทั่วไป ที่ไม่ได้สัมผัสกับคนไข้คนป่วยอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้ ในระดับหนึ่ง เราไปพ่นไปทำความสะอาด รับจ้างพ่นอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่เพราะส่วนใหญ่พวกนี้ใช้แล้วทิ้ง นะครับใช้แล้วทิ้งใช้วันเดียว เพราะหมอเนี่ยเขาใช้วันเดียวนะครับแต่หมอเนี่ย ผมคุยกับหมอมา เมื่อวันก่อนนะบอกว่าเขาใส่ชุด 3-4 ชั้น นะครับมันก็อบอ้าว เพราะว่า สินค้าที่ไปบริจาคก็ค่อนข้างจะมี การป้องกันที่ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ นะครับ เพราะหมอตอนนี้ก็ นะ ก็เป็นบุคลากรที่สำคัญในการ รักษาผู้ป่วย ครับ โรงพยาบาลเนี่ยครับก็คือเป็น แหล่งที่อันตรายที่สุด เชื้อโรคอยู่ตรงนั้นหมด ถ้าท่านใดที่ จะนะ ซื้อไปบริจาคตามโรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลต่างๆนะ ผมแนะนำนะครับไม่ต้องไปคิดถึงว่า จะเอาไปบริจาค จำนวนมากจำนวนน้อยเท่าไหร่แต่ว่าผมคิดว่า เอาคุณภาพดีกว่านะเราคิดถึง คุณภาพเพราะว่า หมอพยาบาลเนี่ยอยู่กับเชื้อโรค อันตรายที่สุดนะครับ ก็ไม่รบกวนนะครับเดี๋ยว ก็แนะนำแค่นี้นะครับก็จะทำอะไรก็คิดนะครับ คิดถึงประโยชน์ นะครับ ถ้าเอาสิ่งที่ ไม่ดีเท่าที่ควรไปให้หมอพยาบาล ก็เท่ากับ ไม่ได้ปกป้องเขา เท่าที่ควรนะครับ โอเคขอบคุณมากครับมีอะไรก็ยินดีนะครับ สอบถามได้ตลอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ